รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ออกมาชี้แจงกรณีของฌอน บุรณหิรัญ ซึ่งไปทำกิจกรรมปลูกป่าที่อ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่า อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ในวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งได้ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนนำฌอนเนี่ยไปร่วมปลูกป่าในกิจกรรมดังกล่าว แต่ในวันนั้น ฌอนได้ไปกับบริษัทด้านการท่องเที่ยว และอีกหนึ่งบริษัทที่เป็น organizer ไงฮะ น่าจะเป็นบริษัทก็อตอิทเนี่ยแหละครับมีโลโก้ติดที่เสื้อยืดของฌอน ส่วนภาพที่ปรากฏที่ชี้แจงว่าวันนั้นไปเจอฌอนนี่ก็ไปจริง และได้มีการดำเนินการตรวจสอบกลุ่มบุคคลอ้างในการรับบริจาคช่วยเหลือไฟป่าในจังหวัดเชียงใหม่ ตามที่ปรากฏเป็นข่าวไปก่อนหน้านี้แล้ว ล่าสุดเนี่ยนะครับทางด้านพันตำรวจเอกปิยพันธ์ภัทรพงศิน รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงเหมือนกันนะ คือเราคิดว่าเฉพาะช่องส่องผีนะทำคลิปนะ
ค่ะ
ตำรวจที่มี การรายงานข่าวว่ามีความใกล้ชิดสนิทสนมรู้จักกันเป็นอย่างดีกับฌอน บุรณหิรัญวันนี้ก็ต้องมาอัดคลิปเหมือนกันไปฟังบางช่วงบางตอนครับเชิญครับ
ผมเองก็ทราบว่าคุณฌอนเนี่ยสามารถที่จะดึงดูดพ่อแม่ ประชาชนโดยเฉพาะเขามีสมาชิกอยู่เยอะซึ่งผมเองก็ไม่ได้เล่น Facebook ไม่ได้เล่นอะไรก็ไม่รู้จักนะครับก็ไปก็ไม่ได้ไปคนเดียวไปกันหลายคนนะครับก็ไป ว่าจะขอร้องให้มาช่วยกับเรื่องช่วงนั้นก็มีโควิดด้วยนะครับแล้วก็ผมเองก็รับผิดชอบเรื่องฟาร์มตัวอย่างนะครับของ จังหวัดเชียงใหม่ในพื้นที่ของอำเภอจอมทองนะครับซึ่งเป็นฟาร์มที่ เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงก็จะเชิญเข้ามาร่วมแล้วก็ขอความร่วมมือแล้วก็เชิญชวนให้ประชาชนนั้นมาหันในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงก็ไปพูดคุยก็เป็นภาพที่ปรากฏออกมาในทางสื่อนะครับที่นั่งบนโต๊ะนะครับช่วงนั้นก็มีโควิดเราไม่สามารถที่จะไปคุยหรือพูดคุยในสถานที่ที่รายได้เราก็ใช้สถานที่ที่แห่งหนึ่งคุยเขาก็ยินดีที่เข้ามาจนกระทั่งวันที่ 4 พฤษภาคมมีการเปิดฟาร์มนะครับเขาก็ไปที่ฟาร์ม นะครับพอหลังจากวันที่ 4 เราก็ไม่ได้เจออีกนะครับจนกระทั่งวันที่ 21 ที่ท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับท่านมาปลูกป่านะครับผมเองก็ไปมีหน้าที่ในการดูแลรักษาความปลอดภัยแล้วก็มีหน้าที่โดยตรงเรื่องหมอไฟป่าอยู่แล้วเราก็ไปร่วมในกิจกรรมนะครับก็ไปเจอฌอนที่บริเวณจัดงานก็ยังแปลกใจว่าฌอนมาได้ยังไงนะครับก็สอบถามเขาว่าเขามากับททท.นะครับผมเองไม่ได้ ไปเชิญเข้ามานะครับหรือไปเรื่องส่วนตัวผมเองไม่ได้เชิญเข้ามาในวันดังกล่าวแล้วกรณีที่มีข่าวออกไปนะครับผมก็ไม่ทราบว่าทางผู้บัญชานะครับได้มีการพูดจริงหรือเปล่าหรือข่าวไปลงนะครับผมก็ต้องขอความเป็นธรรมนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ของผมผมทำงานตามหน้าที่นะครับแล้วก็ผมเป็นเจ้าที่ที่รับผิดชอบเรื่องจิตอาสานะครับแล้วก็การดำเนินการผมก็ดำเนินการตามระเบียบและผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องต้องขอความเป็นธรรมนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ของผมผมทำงานตามหน้าที่นะครับแล้วก็ผมเป็นเจ้าที่ที่รับผิดชอบเรื่องจิตอาสา นะครับแล้วก็การดำเนินการผมก็ดำเนินการตามระเบียบและผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องส่วนเรื่องการบริจาคเงินต่างๆนั้นนะครับผมก็ได้มีการเตือนไม่ว่าจะเป็นเตือนคุณผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วว่าให้ทำให้ถูกต้องนะครับแล้วก็สามารถชี้แจงกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนหรือผู้ที่มาบริจาคได้นะครับซึ่งจะเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเขาส่วนการที่มาบริจาคให้กับผมหรือกับทางตำรวจนี่ไม่มีเลยนะครับผมเองในฐานะที่เป็นเจ้าที่ที่ดูแลเรื่องนี้นะก็เข้าใจบทบาทต่างๆแล้วก็ทราบข้อกฎหมายต่างๆนะครับก็ได้มีการเตือนแล้วก็ กำชับเขานะครับแล้วเขาก็ส่วนการที่เขาจะชี้แจงอย่างไรนั้นก็เป็นเรื่องของทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับที่จะต้องดำเนินการ ชี้แจงหรือเรียกเขามาชี้แจงส่วนการดำเนินคดีต่างๆ ก็อยู่ที่ข้อที่เขาจะชี้แจงนะครับส่วนกรณีที่ การเมื่อมีข่าวหรือมีภาพออกไปนะครับผมก็ ประสานกับทางฌอนแต่ติดต่อไม่ได้ก็ติดต่อทางเลขาเขาบอกว่าให้ฌอนนั้นออกมานะครับออกมาชี้แจงกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับว่ามันเป็นยังไงเพราะเรื่องดังกล่าวนี้อยู่ที่ฌอนและการบริจาคต่างๆก็อยู่ที่ฌอนเป็นคนชี้แจงนะครับแล้วก็การดำเนินคดีก็เป็นเรื่องที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องผมเองในฐานะที่รับผิดชอบตรงจุดนี้นะครับก็ทำ ตามหน้าที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ข่าวไปทำให้เกิดผมเสียหายนะครับแต่เนื่องจากว่าผมเองนั้นนะครับรับหน้าที่ในตรงนี้นะผมก็ต้องเข้าใจว่าเราสามารถที่จะชี้แจงต่อผู้บัญชาชี้แจงต่อสื่อมวลชนชี้แจงต่อประชาชนได้ครับแต่ภาพที่ออกมาผมก็บอกว่าให้เขาลบออกนะเพราะว่ามันเป็นภาพที่มองไปว่าเขามาชี้แจงกับผมเกี่ยวกับเรื่องการบริจาคแล้วทำให้ตัวเขานั้นนะครับว่าถูกต้องซึ่งตรงจุดนั้นไม่มีเลย หลังจากที่มีทางข่าวก็ทราบว่าทางเขาว่าเขาจะมาชี้แจงต่อสื่อมวลชนชี้แจงต่อประชาชนชี้แจงต่อผู้ที่รับผิดชอบต่อไปส่วนการที่เขาจะ ชี้แจงอย่างไร
นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับ เมื่อก่อนเนี่ยคงจะภูมิใจ
ค่ะ
ที่รู้จักและถ้าจะมีใครไปลือว่าท่านรองเนี่ยสนิทสนมกับฌอน บูรณหิรัญ
กับไลฟ์โค้ชเนี่ย
ก็คงจะยิ้มนะฮะว่ารู้จักกับไลฟ์โค้ชนะฮะแต่วันนี้เนี่ยเท่าที่ฟังดูวนไปวนมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เหมือนจะพยายามอธิบายว่าไม่เกี่ยวข้อง ไม่รู้เห็นแต่ถามว่ารู้จักไหมฌอนเนี่ยรู้จัก เรื่องเงิน50ล้านเรื่องการบริจาคดับไฟป่าเนี่ยรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่อง แล้วก็พอเกิดปัญหายุคนี้ต้องมีนะฮะคุณเอื้อยก็ต้องระวังต่อไป
ค่ะ
พอมีปัญหาปุ๊บอย่างอนุทินลบภาพใน Facebook นี่ท่านรองเนี่ยก็พยายามไปร้องขอโลกโซเชียลว่าอย่านำภาพนี้ไปเปิดเผยเพราะเสียหายเผลอๆเนี่ยนะฮะจะมีกรณีของการตั้งกรรมการสอบสมมุติว่าฌอนเนี่ยมี50ล้านในบัญชีจริง
อืม ค่ะ
แล้วการเอาเงิน50ล้านไปบริหารจัดการที่มันไม่ตรงกับวัตถุประสงค์เนี่ย ที่สุดแล้วมันก็จะลามไปว่ารู้จักใครสนิทใคร
อืม
เส้นสนกลในการเคลื่อนไหวของเงินเป็นอย่างไรเรื่องยาวฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ